มีเพื่อนให้แกล้งไหมคะเดี๋ยวพี่จะไปแกล้งอย่างนี้
ไม่ต้อง ค่ะ โดนหมดแล้ว
ฮะ ก็ อย่าลืม แฟนจ้าฉันไม่มาแล้วจ้ะจ้าฟิล์มจ้า ป้า พระองค์ทรงเสียไม่ใช่เลโก้ พระองค์ทรงเสียสละถูกปะวะ พระองค์ทรง เสียสละเพียงไหน ให้ใครหนอ เฮานะ น่ารักตำตำทำ ตาลม นะคะ เบอร์ใครก็ไม่รู้อะ ทำไมวะเนี่ย โอ้สะอือ FC สระเพียงไหน อยากให้แก เบอร์อะไรเนี่ยรู้สึกก็175โอเค เดี๋ยว stream